สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเต็ปนะครับของ Baofeng A58S เป็นตัวนี้นะครับ Baofeng A58S นะครับ สวยงามพอดีมือนะครับตัวนี้ วิธีปรับสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับ วิธีปรับสเต็ปนะครับให้กดเมนู1ทีนะครับ เมนู1ทีเอาปึ๊บเมนู1ทีมันจะเข้าโหมดเมนูที่0เห็นไหมครับเราก็กดลูกศรขึ้นนะครับเดินหน้านะครับ มาเมนูที่1นะครับนี่ครับเมนูสเต็ปนะครับ มันก็จะมีหลายเมนูนะครับได้เมนูที่1แล้วนะครับ ให้กดเมนูไม่ทันนะครับต้องกดให้ไว ได้เมนูที่1แล้วกดปุ๊บเพื่อจะเลือกค่ามันให้ใส่ค่าเห็นไหมครับ มันทั้งหมดเนี่ยมีกี่ค่า2 3 4 5เนี่ยครับ มี 50 ค่านะครับ แนะนำตัวนี้นะครับย่านดำตัวนี้นะครับย่านดำ ให้ เอาไว้ที่ 5K นะครับ 5K นี่นะครับ ตัวนี้ย่านดำนะครับย่านดำทีนี้ ถ้าเป็นย่านดำ7หลักนะครับอันนี้มัน6หลักเห็นไหมครับ168490มัน6หลักเราตั้งไว้ที่ 5K นะครับแต่ถ้าเป็น7หลักนะครับอย่าง168 8875อย่างนี้มัน7หลักนะครับ ให้ตั้งไว้ที่ 12.5 นะครับวิธีตั้งก็ทำเหมือนเดิมครับเข้าเมนู กดเมนูอีกทีหนึ่งครับปุ๊บเพื่อจะเลือกค่านะครับก็กดลูกศรขึ้น เป็น 12.5 นะครับเป็น 12.5 สำหรับ ย่านดำ7หลักนะครับเสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บนี่ครับ วิธีตั้งย่านดำนะครับอย่าลืมนะครับย่านดำ เลข6ตัวนะครับให้ตั้งไว้ที่เลข5นะครับ ส่วน 12.5 ถ้าเป็น7หลักนะครับความถี่7หลักนะครับอย่าง168 8875อย่างนี้ให้ตั้งไว้ 12.5 นะครับสาเหตุที่ตั้งแบบนี้คืออย่างตั้งไว้5หลักอย่างนี้ครับ5หลักตั้งไว้ที่ 5K อย่างนี้นะครับ6หลักนะครับโทษทีนะครับ ความถี่6หลักเราตั้งไว้ที่ 5K นะครับ เพราะว่าตั้งไว้ที่ 5K แล้วเวลากดความถี่มันลงตัวง่ายนะครับเนี่ย1 5 2 4 5 0แบบนี้ครับมันก็จะลงตัวง่ายเห็นไหมครับ1 5 3 6 2 5เห็นไหมครับมันจะลงตัวง่ายนะครับถ้าตั้งไว้ที่ 5K นะครับ 1 4 7 5 5 0เห็นไหมครับมันจะลงตัวง่ายนะครับทีนี้ ถ้าเป็นย่านแดงนะครับย่านแดงย่านข้างล่างนี่ครับ2 4 5นี่ครับย่านแดงนี้ให้เราตั้งไว้ที่ 12.5 นะครับ ย่านแดงนะครับปึ๊บ ดี 12.5 เลยตัวนี้เลยนะครับย่านแดงนะครับ วิธีตั้งสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ